สวัสดีค่ะ CampingKinTeaw นะคะ วันนี้เรามารีวิวที่พักนะคะ ปลายทะเลรีสอร์ทที่หาดเจ้าหลาวนะคะ การเข้ามาง่ายมากเลยค่ะ เราเข้ามาที่ซอยบูมบูมเนาะหรือว่าซอยสะพานปลานะคะ เดี๋ยวให้ดูง่ายๆเนาะ นี่จะเป็นทางเข้าซอยนะคะ กลางคืนไม่มืดนะคะ มีไฟนะคะ ก็จะเป็น ซอยวิ่งเข้ามาตรงเรื่อยๆนะคะ ไม่ลึกมากนะคะ จะมีป้ายบูมบูมจะใหญ่หน่อยเนาะ ส่วนป้ายของปลายทะเลก็จะอยู่ด้านซ้ายมือข้างล่างหน่อยนะคะ จะไม่ค่อยเห็นชัด แต่ว่าคือตรงเข้ามาเลยนะคะ วิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จะอยู่ห่างจาก ทะเลนะคะ นี่คือหน้าหาดทะเลนะคะ อยู่ตรงนั้น ประมาณสัก 50 เมตรได้นะคะ ก็จะเป็นสะพานปลา นี่เป็นสะพานปลานะคะ เช้าๆเราก็สามารถเดินไปดูหรือไปซื้อผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านได้นะคะ ของชาวประมงได้เนาะ นี่นะคะ จะเป็นที่พักเข้ามาซอยนี้ทางซ้ายมือนะคะ จะเห็นเลยว่าปลายทะเลรีสอร์ทนะคะ เมื่อเราเข้ามาจากซอยแล้วเนาะ ทางรีสอร์ทจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นที่เช็คอินทางซ้ายมือนะคะ เป็นตึกตรงนู้นเนาะ ติดกับที่พักทานอาหารตอนเช้านี่นะคะ ทานอาหารตอนเช้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เป็นที่เช็คอินนะคะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าที่พักเลยนะคะ นี่จะเป็น reception นะคะแผนกเช็คตรงเช็คอินเช็คเอาท์เนาะ ตรงนี้ทางซ้ายมือก่อนเข้ารีสอร์ทนะคะ นี่เป็นที่ทานอาหารเนาะ โรงอาหารตรงนี้ นะคะ ฝั่งตรงข้ามที่รีสอร์ทก็จะมีมอเตอร์ไซค์กับจักรยานให้เช่านะคะ แต่ว่าจักรยานเขาใช้ บริการฟรีนะคะสำหรับคนที่พักที่นี่ นะคะ แล้วก็แต่ว่าที่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องมีเช่าเนาะรายชั่วโมงรายวันนี้นะคะ ติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ ของรีสอร์ทเนาะ ภายในของปลายทะเลรีสอร์ทก็จะมีเป็นหลังๆนะคะ หลังๆหลังๆก็เป็นตึก2ชั้นนะคะ เราสอบถามราคาก็จะเริ่มต้นที่ 700 ถึง 1,400 นะคะ เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ตามฤดูกาลเนาะราคาก็สอบถามที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ นี่นะคะ มีเป็นเตียงคู่เตียงเดี่ยวนะคะ หลายแบบเดี๋ยวเราไปดูรีวิวในห้องนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ วันนี้เรามารีวิวเป็นห้อง Family นะคะ เป็นห้องของสำหรับครอบครัวเนาะ แต่จริงๆก็จะมีห้องเดี่ยวด้วยนะคะ ห้องเดี่ยวก็จะเป็นแบบเตียงคู่และเตียงเดี่ยวเราจะเลือกนะคะ แบบไหนก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูห้อง Family กันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง หน้าห้องก็จะมีเก้าอี้นั่งเนาะ เนี่ยค่ะ กว้างขวางเลย นี่ก็จะเป็นหน้าห้องนะคะ จะเป็นที่นั่งเนาะ แล้วก็จะเป็นเก้าอี้นะคะ นี่ห้อง Family ถ้าเป็นตึก2ชั้น หน้าห้องก็จะมีเก้าอี้ 2-3 ตัวนะคะ ให้เรานั่งเนาะ นี่ค่ะห้อง ห้อง Family ก็จะรับคนค่อนข้างจะเยอะนะคะ มี3เตียงเนาะ แล้วก็ สามารถเปิดทะลุถึงกันได้นะคะ แต่เดี๋ยวเรารีวิวห้องนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยไปดูห้องที่มันทะลุกันได้เนาะเป็นยังไงบ้าง นี่ ค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนะคะ ของใช้ในห้องที่ก็จะมีให้นะคะก็จะมีตู้เย็นเนาะ แล้วก็ทีวีนะคะตัวเครื่องแป้งพัดลม นี่จะเป็น ผ้าขนหนูนะคะ2ผืนผืนเล็กผืนใหญ่เนาะ สามารถทำอาหารได้นะคะล้างจานได้นะคะตรงนี้ นี่ น้ำตัวเองก็จะมีให้เป็นน้ำเปล่าปกติเนาะ นี่นะคะ ที่นี่มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ1มื้อเนาะ แล้วก็มีน้ำให้ใกล้ทะเลเพียง50เมตรก็เดินถึงทะเลแล้วค่ะ แล้วก็จะมีสะพานปลาไปเดินชมวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวประมงได้นะคะหรือซื้อของฝากที่นั่นได้เนาะเป็นทะเลสดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำเนาะเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำค่อนข้างจะกว้างนะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ นี่ เครื่องใช้ของใช้เนาะ นี่ค่ะ สะอาดสะอ้านค่ะไม่มีกลิ่นแล้วก็กว้างขวางเนาะ ใช้ได้เลยโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีสามารถห้องทะลุได้สำหรับครอบครัวใหญ่ที่มากันแบบเป็น10คนนี่เหมาะเลยค่ะ เรามาดูห้องอีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแบบ ครอบครัวเล็กๆก็สามารถมาได้ก็จะมีกุญแจล็อกห้องให้เพื่อความปลอดภัยนะคะ เรามาดูห้องตรงข้ามนี่มีที่กันเสียงด้วยค่ะ เผื่อเด็กเล็กนะคะเล่นกันเนาะร้องไห้จะงอแงนะคะ เสียงรบกวนอีกห้องนึงนะคะ นี่ก็จะเป็น3เตียงเหมือนกันนะคะสำหรับห้อง Family เนาะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นตึก2ชั้นนะคะมีหลายห้องเลยนะคะ อยู่10ห้องได้เลย รองรับคนที่มาเยอะๆได้เลยนะคะใกล้ทะเลด้วย ห่างประมาณ50เมตรนะคะ นี่จะเป็นชั้น2ของตึกนะคะ นี่เห็นวิวเห็นป่าเลย ค่อนข้างจะเงียบสงบนะคะใครที่มาพักที่ต้องการความเงียบเนาะ ที่นี่แนะนำเลยค่ะใช้ได้เลย